สวัสดีค่ะร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะพาลูกค้ามาดูตัวเทรลเลอร์เก่าญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ กระบะความกว้างยาวของกระบะเดี๋ยวดู รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ สภาพยางโอเคค่ะ ยังใช้งานได้นานอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สามารถต่อพ่วงกับรถ พรวนดินไร้หางได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาลากดูนะคะ โดยการใช้รถ พรวนดินไร้หางของโรบินนะคะ ขนาด 6 แรงนะคะ ลากดูนะคะ เทรลเลอร์ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 800 กิโลถึง 1 ตันนะคะ ตัวนี้เราแยกขายนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจเฉพาะตัวเทรลเลอร์เนี่ย ปกติราคาอยู่ที่ 25,000 บาท เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ก็คือลดไปทันทีเลย 30% อยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจรถด้วยก็คือรถคันนี้นะคะ จะเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินโรบินนะคะ ขนาด 6 แรงนะคะ อยู่ที่ราคา 7,000 บาทนะคะ ก็คือราคารถจัดโปรแล้วเช่นกันนะคะ รวมทั้งเซตนี้นะคะ อยู่ที่ 24,500 แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถซื้อแยกได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ